ครับสวัสดีเนาะดีว่าสวัสดีพี่น้องเนาะเมนี้กักบกับมาพบมาพอกับบ่าวดอนคือเก่าเนาะเมนี้บ่าวดอนสิพาพี่น้องเฮาไปย่ามกับรักเนาะเพราะว่าเมื่อวานเห็นบาวดอนเห็ดแปดลางเนาะแต่กับเบอรวหัวสีมีหล่นหรือบ่อเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกฝนตกแห้งนี่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่อยู่ในหน้าเขาของบ่าวดอนเนาะ พราะว่าปีนี่นูมันไลาเลีเนาะมันกัดเขาของบาดอนนี่ปอเนาะพอาบรารอนไปกาดนี่ขึ้นหนึ่งขึ้นว่าหาฮกตัวก็มีเนาะขึ้นเจตโตก็ตกมีเนาะแต่ขึ้นมือนันได้สองตัวราว่าเ่านี่ไปดึกโผล่้นเนาะพอหนูออกตั้งเว้นเนาะอันนี้กาเข้าสีภาพหนออเข้านี่ไปย่มกับดัการาวะบาดอนทำ แปดล้างบัวสีได้หลุนบ่อเนาะสีได้เซอร์ไฟพี่น้องเนะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็พ้นกอตกแห้งอีู่ลิโอเคเนาะไปหับไปชมได้เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ย่างไปตามทางออกกาน้าของมาดอนเนาะโอเคไปชมได้เลยเนาะ พีักสบายดีเนาะรีอว่าสวัสดีพี่น้องเน,ะนงาสะย่าชสาวมือนีเนาะมือที่ว่าบาดอนสีผ้าพี่น้องเนาออกไปยามกํารักหนูที่ว่ามาดอนทำอยู่ในหน้าเขา่าของบาดอน,นเนาะขว่าหนูเขามากัดเข่าล้ายู่เลีเนาะมันเขามาทำลายเขาขนาดเลยพี่น้องปีนี้เนาะเขาว่าเขามันกะโอเคเขาก็เป็นหนูก็บล้า ทั้งนูทั้งมูเนาะมูบานเนาะมันเข่าไปหากินอยู่ในแห,หน่าเนาะปีน,นี้โอเคเมื่อคืนนี้ว่าเพราะว่าพ่นลมพล่นลมแห้งนี่ลยพี่น้องเอ้ยจักกระเขา่าลมใส่หนาเมื่อละกับวจักเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขามันกับเลื้งไหลเขามากเลยสิเรอหอดย่ามเกี่ยวเข่าเลยอ้ยหนักเลยพี่น้องเพราะว่า เขาก็ามันออกงามเดือนสิบคือยังสี่นะมันเห็ุไหยเฮานี่เกี่ยวถือกับละดูฝนพี่น้องเกี่ยวถือกับละดูฝนบันคืออยู่ที่ไทยเนะาะเขาเฮ็ดเขาจะใส่เครื่องจักรทันสมัยเกี่ยวเนาะพูนเนะานะเขานะเขาเอ้ย กับดักที่บอดอนทำหรือว่านนี้ต่อโบู้เนาะพี่น้องที่ได้ลุนหรือบออันนี้กับซีมารีวิว่าพทงไหทงหน้าพี่น้องเลยเนาะอ้ยเขานี่เหลืองไหลเข้ามาเลยพี่น้องพี่นี่นี่โอ้สุดยอดเขาข้อมาดอนเนาะก้กว่าหฮับฮาปี้ที่แล้วเนาะเพราะว่าเขาที่บอกเคยเห็นเขางามแบบนี้ก็คือกันเนาะ เพราะว่าส่วนแรกๆเนาะที่บาดอนจำความไห้ที่ว่าเห็หนได้ขออบใส่ปุ๋ยเนาะแต่ปีนี้บริษัทปุ๋ยเริ่้พงเด้เอย่าเขาจะพิษเ้อบริษัทปุ๋ยนะมันหักเป็นเองเพราะว่าพ้นผาดีเนาะเพราะว่าหน้าเขามาดอนนี้มันถ้าว่าพ้นดีมันก็นจะง่ามเขาเนาะเพราะว่าปีนี้กะคุณขอกนะ้าพนอนะ้อกเนาะ พราะว่าพอใหญ่งงนี่เอาควายมาผูกอยู่หน้าพี่มาผูกอยู่ไฮห,หน้าผูกอยู่เท,ทึ่งๆคุณเนาะแต่น้ำทุนของมัน่นน้ำอุจจาระมันมันไหลลงมาพี่เนะาะเข่าพี่นี่โอ้ยท่วมหัวผมแต่เบิ้งนี่มันเริ่มแล้วมันเริ่มเตือนเลยพี่นอ้องเอ้ยเขานี่ก็หน้านี่ก็ประมาณเฮกตาร์หนึ่งนะพี่น,น,น้องคันสีฮอดนาจะได้น,าจ,ดนาจะได้เฮกตาร์ ว่ะเฮ้ตักเง็กลุนพี่น้องลันซื้อหรือมีนูติดอยู่ลันลมลันแรงหอยคือบุโดน แหล่มาดูเดี๋ยวช่วงเทียงท,ท,ที่มาหาหงเนาะเห็นแต่ขันแต่เหนอะอยู่ต้องใช้หลันล่มหลันแหลกโอเคไปหลุนต่อไปหลุนต่อเพราะว่าเรายังมีล้างอยู่ล้างทีหนึ 1, ่งหลันแต่บะเถือ่น้อะฮาล้างนี่ก่อนบอกเห็นมี้ยยังล้างนี่งกับบะถือกบะหลันอีกสั่ ดีใจลันแต่ประสิทธินพลเชอยูนีคือภาษาในะอ่อันนี้บอลลันเนาะฝนตกเมื่นืนี่โอ้เขาวมสิลีกมันเลย ใส่ okay. ของสูงวานกนกนะล้มเนาะสามล้างเลยแล้วจะไ้หลุดนาะมา่างน,นีก็ะปรานะโบราณเนาะ โอเคมายามอยู่ที่นั่งสองรางแหละเนาะสี่รางแหละยังสี่รางเนะเอา้าเบืง้งโน่งกินนะกินขนาดนี้เลยตัวเขามันตึ๊บจักมันเห็ดห้างไปทงางกลางแถวหน้ากับพยักเขาก็งามแนบเบื้องงามแน อันนี้ก็คือเฮาดำ,ดำน้ำรังเนาะมันหา้ากะเริ่มทีออกเนาะคนโตกนคือเนื้อเลยลัน้างเดียวนะแต่บะถึกบะถึกเนาะส้าง้างหนึ่งก็ะันกล่องอยู่เนาะ,ะโดนไโดนใส่อีกลังหนึ่งลิ้นนี้ เนี่ลองนี่กับบอดอนหนามเต็มหนามเต็มหายหน้าเลยคือชิบอะไรเลรยพี่น้องเอ้ย,อยได้เห็นภาพทองหน้าของมาดอนเนาะเข่าเนาะน,นี่คือมันหล่มเนาะน,นี่กับกบขามก็ถึงล่มนี่คืชอชิบได้เลยหล่นั้นาดไปจักไหนทางไหนกัน เดี๋ยวเขาจะหลอกประชานเนาะหลอกประชาชน,นะนนะอีกยังแข็ง,ง,อง่อง,นนะอองล้างเด้อพี่น้องเด้อเป็หลุมนรงกันเนาะแข็ง่องล้างเขาไี่มีกะโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเขานี่ว่วาบริายมากมันกะสมควรอยู่เขานี่หลายปีเลยที่ว่าประเห็นเขางามแบบนี้เนาะห้ากับพีนี้แหละ

บอทึกอู้หลักทอนบอตั้งลันแล้วกรถอบทึกอ่างเงเดี๋ยวตอนแรงเอาสิมาอาอันนี้กรบปลันแปดลางบอทึกจกวู้ เบืงเอาพี่น้องเบืงเอ้าขาวาลมมันแหละขอน้นคืนทนัทง้ง้น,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 าาน,นทั้งลมเนาะแห้งแห้งเนาะข้าวางข้าวางเห็นแล้วเห็นแล้ว เราก็มังเรื่องไหลอ่นะสิน้องลบไกวกันแบบนี้เนาะอันตรายอันนี้เขาจะไปยังไดงอันะนี้ใช่ไมันลบไมท่ทางอ,อันคือว่าเขาย่ทำกับดักมดเลยเนาะแปะล้างนะแต่บ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังใช้มืออนะ่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะาาาาย่างออกไปจะทำใหญ่เดี๋ยวเราไปเบิง่งเตาก่อนเนะพี่น้องเดี๋ยวไปกันเตาก่อนจักกระหมอนเมื่อแหละฝนตกเมื่อคืนจักกระนาบเต็มโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อใด้รับชมหรือว่าติดตามเนาะไปหลุนกับรักน้ำมาดอนแต่บ่อไดลเนาะแต่กาได้เบิ่งภาพทรงหน้าของมาดอนเนาะ เป็นอะไรที่ว่าเห็นทุ่งไร่ทุ่งนานาจะไลาเฮกตาร์กว่าผลแล้วเรือช่องเฮกตาร์ของผมแเฮกตาร์บุกน,น้าของผมดอนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับโค้ชพีเพียงเท่านี้เนาะโอเคขอบคุณเนาะทุกทุกคนที่มาติดตามเรือมาให้ยกำลังใจบาดอนตลอดเนาะขอบคุณทั้งไทยและลาวเนาะพี่น้องทั้งใต้ทั้งเหนือที่ว่า ย <pen> ัง pues ติดตามบาร้อนอยู่เนาะโอเคเนาะสําหรับคลิปนี้ขอจบเพลงเท่านี้เนาะบ๊ายบายเนาะ